ผู้โดยสารหลายท่านที่คุ้นเคยกับการเดินทางไปจองตั๋วรถโดยสารบขสอาจต้องรอคิวต่อแถวยาว และบางคนอาจไม่สะดวกในการเดินทางไปจองตั๋วด้วยตนเอง ทางบริษัทขนส่งจำกัดจึงได้เพิ่มความสะดวกให้กับประชาชน ในการจองตั๋วได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยการพัฒนาแอปพลิเคชันบขสชัวร์เพิ่มช่องทางสำรองที่นั่ง และจำหน่ายตั๋วผ่าน smart device แอปพลิเคชันบขสชัวร์จะช่วยอำนวยความสะดวก และตอบสนองวิถีชีวิตที่ทันสมัยมากขึ้น สามารถตรวจสอบเที่ยวรถและสำรองที่นั่งได้ทุกเวลา เพียงแค่ดาวน์โหลด และติดตั้งแอปพลิเคชันบขสชัวร์ซึ่งแอปพลิเคชันบขสชัวร์นั้น สามารถค้นหาเที่ยวรถและสำรองที่นั่ง ทั้งเดินทางเที่ยวเดียวและไปกลับ พร้อมทั้งตรวจสอบสถานะการจอง ด้วยการส่งอีเมลและ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการจอง และรหัสการจอง สิบ หลัก เพื่อนำไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส ซึ่งผู้ใช้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบขสชัวร์ได้ ได้จาก App Store และ Play Store กับทั้งอุปกรณ์ ไอ โอ เอส เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไป และ Android เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ขึ้นไป บริษัทขนส่งจำกัด ขนส่งความสุขทั่วไทย